พี่ไม่มีแฟน พี่โง่ด้วยสนใจไหม
ได้หมดพี่ได้หมด
ปกติทำงานแต่แนวตั้ง
แนวนอนได้พี่
แนวนอนก็ทำใช่ไหมคิดยังไงชั่วโมง1,500ถ้าเบิร์นอีก 1,100ฟรีใช่ไหม
ฟรี ฟรีเลยพี่
งั้นขึ้นรถเลยปะละไม่ต้องทำงานแล้ว
เดี๋ยวผมขึ้นเลยนะพี่
<laughs> โอเค
ครับ
รีบมานะคิดถึง โอเคแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ให้ติปด้วยเอาปะเอาไหมเอาไหมจะเอาติปหรือเอาพี่
ครับ เอาพี่ดีกว่า
<laughs> เอาจริงปะเนี่ย
ไฟฟันมานานแล้วพี่
<laughs> เอาเดี๋ยวพี่ให้ติปแต่เดี๋ยวพี่ให้มันเนี้ยไปกับพี่นะหรือว่าไม่เอาติปไปเลย
ไปเลยพี่
เอาทอดสิเอาทอดเลยทอดแล้วก็ไปกับพี่เลย
ตรงนี้นะ
<laughs> พอไหมพี่มาจำไว้เลิกงานกี่โมง
ผมเลิกเลยก็ได้พี่ ใจง่ายอยู่แล้วพี่
ปกติดูอยู่แล้วปะเคยดูไหม
ไม่เคยดูครับ
ไม่เคยดูด้วยโอ้โห กด โอเคเป็นกำลังใจให้นะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวคืนนี้เป็นแฟนกันเดี๋ยวพี่จัดให้3 ดอก
ดอกอะไรบ้างครับ